สวัสดีค่ะท่านอาจารย์และเพื่อนๆคณะวิทยาการการจัดการทั่วไป ในวันนี้กลุ่มของเราขอนำเสนอ ขั้นตอนการแสดงโฟลว์ชาร์ต การลงทะเบียนเรียนแบบออนไลน์ โดยมีเนื้อหาสาระดังต่อไปนี้ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ระบบสารสนเทศระดับองค์การ ระบบสารสนเทศระดับองค์การคือระบบสารสนเทศที่สนับสนุนงานขององค์การในภาพรวม ระบบลักษณะนี้จะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานร่วมกันของหลายแผนก โดยการใช้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องและส่งผ่านถึงกันจากแผนกหนึ่งข้ามไปอีกแผนกหนึ่งได้ ระบบสารสนเทศในระดับองค์การเป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ภายในองค์การจะต้องมีการเชื่อมโยงระบบคอมพิวเตอร์ของแต่ละแผนกเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดการใช้ข้อมูลร่วมกัน ในเชิงเทคนิค ระบบสารสนเทศระดับองค์การอาจจะมีระบบคอมพิวเตอร์ที่ดูแลแฟ้มข้อมูล มีการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์หลายระบบเข้าด้วยกันเป็นเครือข่าย จึงเชื่อมโยงเครือข่ายย่อยเหล่านั้นเข้าด้วยกัน กลายเป็นเครือข่ายของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครื่องมือพื้นฐานอีกประการหนึ่งของระบบข้อมูลคือระบบจัดการฐานข้อมูล องค์ประกอบของระบบสารสนเทศ องค์ประกอบของระบบสารสนเทศเป็นระบบสนับสนุนการบริหาร การจัดการ และการปฏิบัติการของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคล ระดับกลุ่ม หรือระดับองค์กร ไม่ใช่มีเพียงเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น และยังมีองค์ประกอบอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของระบบอีก 5 องค์ประกอบด้วยกัน ซึ่งจะขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไม่ได้ องค์ประกอบของระบบสารสนเทศคือ 1. ฮาร์ดแวร์ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ 2. ซอฟต์แวร์ หรือชุดคำสั่ง 3. ข้อมูล 4. บุคลากร และ 5. ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ฮาร์ดแวร์เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบสารสนเทศ หมายถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์รอบข้าง รวมทั้งอุปกรณ์การสื่อสารสำหรับเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์เข้าเป็นเครือข่าย เช่น เครื่องพิมพ์ เครื่องการตรวจ ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นองค์ประกอบสำคัญ เพื่อประมวลข้อมูลให้ได้ผลลัพธ์ตามความต้องการของการใช้งาน ข้อมูลเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอีกประการหนึ่งของระบบสารสนเทศ อาจใช้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จหรือความล้มเหลวของระบบได้ บุคลากรในระดับผู้ใช้ ผู้บริหาร ผู้พัฒนาระบบ นักวิเคราะห์ระบบ นักเขียนโปรแกรม เป็นองค์ประกอบสำคัญ บุคลากรมีความสามารถทางคอมพิวเตอร์มากเท่าใด โอกาสที่จะใช้งานระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ได้เต็มศักยภาพและคุ้มค่ายิ่งมากขึ้นเท่านั้น ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ของผู้ใช้หรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องสำคัญอีกประการหนึ่ง
คำอธิบายระบบงานค่ะ ระบบการลงทะเบียนออนไลน์ เป็นระบบการลงทะเบียนของนักศึกษาระดับอุดมการศึกษาที่อนุญาตให้นักศึกษาสามารถลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้โดยตรงค่ะ นักศึกษาสามารถเลือกรายวิชาเพื่อที่จะทำการลงทะเบียน ได้ตามแผนการศึกษาของแต่ละหลักสูตรค่ะ หลังจากที่นักศึกษานะคะ เลือกรายวิชาแล้ว นักศึกษาจะต้องทำการพิมพ์ใบแจ้งหนี้ เพื่อที่จะนำไปชำระเงินที่ธนาคารที่กำหนดไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ยืนยันว่านักศึกษาคนนั้นได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตารางเหตุการณ์และแผนภาพแบบจำลอง Use Case นะคะ หลังจากที่ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมของข้อมูล และวิเคราะห์ตามความต้องการแล้วนะคะ สามารถสร้างตารางเหตุการณ์สำหรับระบบงานนี้ได้ดังนี้ค่ะ
จากแผนภาพแสดงแบบจำลอง Use Case ของระบบการลงทะเบียนนะคะ มีการแสดงลำดับขั้นตอนการลงทะเบียนดังนี้ Scenario ลงทะเบียนทางเว็บ Triggering Event นักศึกษาหรือ Actor เนี่ยเข้าสู่ระบบลงทะเบียนออนไลน์ เป็นจุดเริ่มต้นที่ระบบลงทะเบียนออนไลน์ จะเริ่มทำงาน เช่น การระบุปีและเทอมการศึกษา การเลือกรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนหลาย ๆ วิชา จนถึงการพิมพ์ใบแจ้งหนี้ชำระเงินเป็นต้น ขั้นตอน Web Description เมื่อนักศึกษาเข้าระบบเพื่อทำการลงทะเบียน ระบบจะตรวจสอบสิทธิการเข้าระบบของนักศึกษา และให้นักศึกษาระบุรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียน ระบบตรวจสอบรายวิชา ให้นักศึกษาเลือกกลุ่ม เมื่อลงครบทุกวิชาแล้ว ระบบจะทำการออกใบแจ้งหนี้ให้นักศึกษา Actor นะคะ ก็คือนักศึกษา Related Use Case มีการตรวจสอบการใช้ระบบ การตรวจสอบวิชาที่เปิดสอน Stakeholder สำนักทะเบียนเนี่ยจะเป็นฝ่ายกำหนดรายละเอียดของรายวิชา อาจารย์เป็นผู้แจ้งรายวิชาที่เปิดสอน Precondition ข้อมูลต่อไปนี้ต้องมีเรียบร้อยแล้วคือ นักศึกษา รายละเอียดรายวิชา และรายวิชาที่จะเปิดสอน Postcondition การเข้าสู่ระบบ ของนักศึกษาจะถูกสร้างขึ้น การลงทะเบียนของการลงทะเบียนและรายวิชาก็จะถูกสร้างขึ้น การพิมพ์ใบแจ้งหนี้ของใบแจ้งหนี้จะถูกสร้างขึ้น จำนวนที่ลงทะเบียนได้ในกลุ่มวิชานั้นมีเพียงพอ รายวิชาที่ลงทะเบียนจะสัมพันธ์กับนักศึกษาค่ะ
ภาพการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ลำดับแรกให้เข้าสู่หน้าจอการลงทะเบียน ระบบจะแสดงหน้าจอล็อกอินขึ้นมา นักศึกษากรอกรหัสนักศึกษาและใส่ password เข้าไปค่ะ ระบบจะมีการตรวจสอบสิทธิ์การเข้ารหัสอีกครั้งหนึ่ง เมื่อผ่านแล้วให้เริ่มต้นการลงทะเบียน โดยการกรอกรหัสวิชาที่จะลงทะเบียนลงไป ระบบก็จะตรวจสอบรหัสวิชาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตรวจสอบผ่านแล้วอะค่ะ ให้นักศึกษาสร้างรายการที่จะลงทะเบียนได้เลย หลังจากนั้นก็ยืนยันการลงทะเบียน ระบบจะคำนวณค่าใช้จ่ายออกมาและปริ้นออกมาเป็นใบแจ้งหนี้ค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นภาพของแบบจำลองลำดับเหตุการณ์ของระบบนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นนักศึกษานะคะฝั่งขวาก็จะเป็น ระบบการลงทะเบียนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามรูปแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นแบบโมเมนต์นะคะ ก็จะมีกลุ่มนักศึกษาก็จะมีชื่อรหัสของนักศึกษานะคะ ต่อมาค่ะเป็นการลงทะเบียน การลงทะเบียนก็จะเป็นภาคเรียนของที่จะลงทะเบียนนะคะ ต่อมานะคะเป็นรายวิชา ก็จะมีชื่อของวิชา รหัสวิชา แล้วก็หน่วยกิตที่ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นกลุ่มรายวิชา กลุ่มรายวิชาก็จะมีหมายเลขกลุ่ม ชื่อกลุ่ม แล้วก็ จำนวนหน่วยกิตที่สามารถลงทะเบียนได้อะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้มาค่ะ
ให้นักศึกษาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย จากนั้นคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ ระบบคอมพิวเตอร์จะมีการประมวลผลว่านักศึกษาต้องการเข้าสู่ระบบใช่หรือไม่ หากนักศึกษาต้องการเข้าสู่ระบบ ให้คลิกที่ปุ่ม Continue to this website ระบบคอมพิวเตอร์จะมีการประมวลผลอีกครั้ง และแสดงหน้าจอให้นักศึกษาใส่ Username และ Password ค่ะ
ต่อจากนั้นนะคะ ให้นักศึกษาป้อนรหัส username และ password เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบด้วยวิธีการคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะคะ คอมพิวเตอร์จะส่งข้อมูลกลับมายังฐานข้อมูลกลางของมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะตรวจสอบสถานะความเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะ จากนั้นฐานข้อมูลก็จะยืนยันข้อมูลที่ถูกต้อง และส่งผลกลับมาแสดงยังหน้าจอค่ะ
คอมพิวเตอร์แสดงผลให้นักศึกษาเลือกรายการ ขั้นตอนนี้ให้นักศึกษากดคลิกการลงทะเบียน และกดยืนยันการลงทะเบียนอีกครั้งค่ะ
คลิกปุ่มดึงรายวิชาจากแผน ระบบประมวลผลส่งรายวิชาตามแผนของภาคเรียนนั้น และแสดงขึ้นบนหน้าจอ นักศึกษาตรวจสอบรายวิชาว่าถูกต้อง คลิกปุ่มยืนยันการลงทะเบียน
ครับการยืนยันผลการลงทะเบียนเรียนนะครับ หลังจาก การยืนยันผลการลงทะเบียนเรียนครั้งแรกแล้วนะครับ ก็จะขึ้นรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียน เรียนนะครับ ครับให้นักศึกษานะครับ ตรวจสอบรายวิชาที่ต้องทำการลงทะเบียนเรียนนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ให้กดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนเรียนอีกครั้งนะครับ บริเวณตรงกลางหน้าจอนะครับแต่ถ้าผลการตรวจสอบนั้นไม่ถูกต้องนะครับ หรือไม่ผ่าน ไม่สามารถจะยืนยันการลงทะเบียนได้นะครับ ต้องกลับไปปรับแก้รายวิชานะครับที่ทำการลงทะเบียนไว้นะครับ หรือหากมีความจำเป็นจริงๆ ไม่สามารถยืนยันผลการลงทะเบียนได้นะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับ ไปยื่นคำร้องที่ฝ่ายทะเบียนนะครับ ให้ยกเลิกเงื่อนไขที่ผิดปกตินะครับ ครับ หลังจากที่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขหรือตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็ให้คลิกนะครับ ปุ่มยืนยันการลงทะเบียนแล้วนะครับ ระบบจะทำการแสดงข้อความนะครับ ยืนยันการลงทะเบียนเรียนนะครับ พร้อมแสดงยอดเงินที่ต้องชำระทั้งหมดนะครับ
จากนั้นให้นักศึกษาทำการกดปุ่มปริ้นใบชำระเงิน ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เมื่อนักศึกษากด ที่คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ประมวลผล ทำการส่งข้อมูลไปยังเครื่องปรินเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ได้รับข้อมูล ประมวลผลจากข้อมูลเป็นข้อมูลภาพ เครื่องปรินเตอร์ทำการปริ้นใบชำระเงิน ให้นักศึกษานำใบชำระเงินไปชำระได้ที่ฝ่ายทะเบียนต่อไป ขอบคุณครับ
ค่ะท่านอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ตามที่กลุ่มของข้าพเจ้าได้รายงานเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียนแบบออนไลน์ไป ทางกลุ่มของข้าพเจ้าขอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากการดำเนินงานในครั้งนี้ ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่สุดท้ายนี้เราขอจบ การนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าอากาศที่นี่มันหนาวมากจริงๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ